แต่มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เด็ดมากๆ คือน้ำท่วมบ้านเพราะเมอร์เมด เรื่องราวมันยังไง
เรื่องเรามีอยู่ว่าแบบช่วงเด็กๆอ่ะหนูอะชอบดูบาร์บี้มาก
อืม
แล้วมันจะมีภาคหนึ่งที่แบบว่าตัวร้ายอ่ะมันจะ ทำอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นน้ำวนสีแดงๆเป็นคลื่นใช่แต่หนูอ่ะ ก็เลยเอาถัง แล้วก็ใส่น้ำใช่ไหมหนูก็เล่นอยู่ในนั้นแบบทำให้มันเป็นคลื่นแล้วหนูก็แช่อย่างนั้นให้มันแบบให้หนูกิ้งให้มันหนูเป็นผ้าแล้วมันเป็นเครื่องซักผ้า ก็กรี๊ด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 จนแบบเล่นทำทุกอย่างกิจกรรมเสร็จ นอนไปโรงเรียนตื่นมาตอนเช้าคือน้ำท่วมแบบว่าน้ำท่วมห้องอะค่ะแบบว่ามาแบบถึงข้อข้อข้อเท้าแม่หนูเลยหนูก็ตกใจว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแม่บอกว่า
เออ
ลืมปิดน้ำใช่ไหมบอกแล้วเนี่ยให้เล่นอะไรไม่เคยฟังน้ำน้ำมันขุ่นหมดแล้วเนี่ยวันหลังไม่ต้องเลยนะไปอาบน้ำข้างนอกเลย
เพลงนี่แหละไม่ใช่เลย
เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันได้เคยเจอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและฉันก็ให้เธอทั้งใจ
ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง One Playground แล้วก็สามารถดูคลิปอื่น ๆ ได้ตรงนี้เลยค่ะ